2 เครื่องแฝดครับสำหรับ 2 เครื่องนี้ลูกค้าจัดไปคนเดียว 2 เครื่องสเปคเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ถึง 20,000 เครื่องละ 19,990 บาทเท่านั้นในเคส Protector Mecha หล่อๆแบบนี้เลยเล่นเกมออนไลน์ทั่วไปได้สบายแน่นอนแถมยังได้เครื่องหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานอีกด้วยครับ เริ่มจาก CPU เครื่องนี้ครับ เป็น Intel i3 10 i3 12 100F นะฮะ i3 72 4 Core 8 Thread RAM 16 GB 3200 XLR8 ครับ แล้วก็จะมีการ์ดจอ 4 GB กับ RX 6400 4 GB ครับ แล้วก็ Storage ได้ไปถึง 512 GB NVMe M760 Series จาก Biostar Power 600 วัตต์ Air Cool แล้วก็มีการ์ดสัญญาณ Wi-Fi AC1200 5G ด้วย ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่ได้ใช้ Wi-Fi ต่อสายแลนปกติก็ลดไปเลย 1,000 บาทก็เหลือ 18,990 บาทเท่านั้น หรือถ้าใส่ทรงเคสใช้ปกตินะฮะ ลดไปอีก 1,700 บาทนะฮะ เพราะว่าเคส Protector Mecha ตัวนี้เพิ่มมาจากเคสทรงปกติถึง 1,700 บาทเลย แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ซื้อภายในเดือนนี้นะครับ รับส่วนลดไปอีก 500 บาทไปฟรีๆเลยฮะ ใครอยากได้แบบ